ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Thailand Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปเจอกับสิ่งที่พิเศษจริงๆ และสำคัญต่ออนาคตการป้องกันประเทศของไทย ปกติแล้วเรามักจะพูดถึงรถยนต์เครื่องยนต์และเทคโนโลยีบนท้องถนนแต่ครั้งนี้เราจะเงยหน้ามองไปบนท้องฟ้า เพราะการมาถึงของเครื่องบินรบ JAS สามสิบเก้า E กริเพนจากสวีเดนได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่ไปถึงทั้งภูมิภาคนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอากาศยานทางทหารแต่มันคือเรื่องของพลังเทคโนโลยียุทธศาสตร์และทิศทางในอนาคตของไทยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายคนอยากรู้ว่าเครื่องบินลำนี้คุ้มค่ากับกระแสข่าวหรือไม่ มีสมรรถนะจริงแค่ไหนและราคาที่แท้จริงคือเท่าไหร่วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันอย่างลึกซึ้ง กริเพนเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก และรุ่น E ก็คือการยกระดับไปอีกขั้นสวีเดนใช้เวลาหลายสิบปีในการพัฒนาเครื่องบินตระกูลนี้และรุ่น E ก็นับว่าเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดจนถึงตอนนี้ การที่ประเทศไทยตัดสินใจเลือกเครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธ แต่มันคือการส่งสัญญาณไปยังโลกว่าประเทศไทยพร้อมที่จะยืนหยัดในด้านการป้องกันทางอากาศ ความประทับใจแรกของเครื่องบินลำนี้คือรูปร่างที่เพรียวลม กระทัดรัดแต่ทรงพลังแตกต่างจากเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่กว่าอย่าง เอฟ สิบห้า หรือ ซู สามสิบ เพราะกริเพนถูกออกแบบมาให้คุ้มค่าในด้านต้นทุน แต่ยังคงประสิทธิภาพที่น่าทึ่งความสมดุลระหว่างราคาและสมรรถนะนี่แหละคือสิ่งที่หลายประเทศ รวมถึงไทยตัดสินใจเลือก พูดถึงสมรรถนะกริเพน E ใช้เครื่องยนต์ จี อี เอฟ สี่ หนึ่ง สี่ จี ที่ให้แรงขับมหาศาลทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมคสองหรือ สอง เท่าของความเร็วเสียงซึ่งทำให้สามารถสกัดกั้นภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว อัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักก็ยอดเยี่ยม ทำให้เครื่องบินลำนี้คล่องตัวมากบนท้องฟ้า ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวโค้งรุนแรงการบินด้วยแรงจี้สูงหรือการต่อสู้กลางอากาศซับซ้อน เครื่องก็ยังคงตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยม สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือระยะทางการบินกริเพน E สามารถบินได้ไกลกว่า สี่พัน กิโลเมตร เมื่อเติมถังเชื้อเพลิงภายนอก นั่นหมายความว่าสามารถลาดตระเวนได้ในระยะไกล ครอบคลุมพื้นที่ชายแดนและชายฝั่งขนาดใหญ่ของไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งจุดเด่นของกริเพน E คือระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ล้ำสมัยมาพร้อมกับ Raven อี เอส ศูนย์ ห้า เอ อี เอส เอ Radar ที่ให้การตรวจจับได้รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา และสามารถมองเห็นเครื่องบินข้าศึกก่อนที่จะถูกตรวจพบ ในสงครามยุคใหม่การมองเห็นก่อนคือชัยชนะและกริเพนก็ทำได้ยอดเยี่ยมนอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ระบบก่อกวนสัญญาณ และระบบ Data Link ที่สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินลำอื่น กองกำลังภาคพื้นดินและเรือรบนี่จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดาแต่เป็นศูนย์กลางสำคัญของเครือข่ายการป้องกันทั้งหมด ด้านอาวุธกริเพน E สามารถติดตั้งได้หลากหลายทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศอย่างเมตอซึ่งเป็นหนึ่งในขีปนาวุธพิสัยไกลที่ดีที่สุดในโลก ยิงได้ไกลเกินกว่าที่ตาเห็นยังสามารถติดระเบิดขีปนาวุธต่อต้านเรือและอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงได้อีก ทำให้เป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์อย่างแท้จริง ประเทศไทยสามารถใช้ได้ทั้งการครองอากาศ การโจมตีภาคพื้นดินการป้องกันทางทะเลและแม้กระทั่งภารกิจลาดตระเวนความยืดหยุ่นนี่เองที่ทำให้กริเพนคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องบินที่ทำได้เพียงบางภารกิจ ในห้องนักบินกริเพน E ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดมีจอภาพกว้างแบบสัมผัสระบบควบคุมที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย และหมวกนักบินที่ฉายข้อมูลโดยตรงในสายตา ลดภาระงานนักบินทำให้สามารถตัดสินใจได้เร็วขึ้น นักบินที่เคยทดสอบต่างชื่นชมในความลื่นไหลและการควบคุมที่ตอบสนองดีสำหรับกองทัพอากาศไทยการฝึกนักบินเปลี่ยนมาบินเครื่องรุ่นนี้จะง่ายขึ้นกว่าการเปลี่ยนไปใช้เครื่องที่ซับซ้อนและใหญ่กว่า เรื่องการบำรุงรักษาก็เป็นจุดแข็งที่หลายคนพูดถึงกริเพนถูกออกแบบมาให้ซ่อมบำรุงง่ายใช้เวลาไม่นานสามารถพร้อมปฏิบัติการได้ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสม ต่างจากเครื่องบินบางรุ่นที่ต้องใช้ทรัพยากรมหาศาลและค่าใช้จ่ายสูง นี่ทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถรักษาความพร้อมรบได้สูงโดยไม่สิ้นเปลืองงบประมาณ ราคาคือประเด็นร้อนกริเพน E ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยแต่มีราคาถูกที่สุดในตลาดโลก ปกติ เอฟ สามสิบห้า มีราคามากกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแต่กริเพน E อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริม นอกจากนี้ยังมีต้นทุนการใช้งานต่อชั่วโมงที่ต่ำมาก ประมาณ ห้าพัน ถึง แปดพัน ดอลลาร์ต่อชั่วโมงขณะที่ เอฟ สามสิบห้า สูงถึงกว่า สามหมื่น ดอลลาร์ ความแตกต่างตรงนี้หมายความว่าไทยสามารถใช้ฝึกบินและรักษาความพร้อมรบได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่หมดงบประมาณเร็วเกินไป เมื่อมองในระยะยาวต้นทุนรวมตลอดอายุการใช้งานถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก ตลอด สามสิบถึงสี่สิบ ปีการประหยัดอาจคิดเป็นเงินมหาศาล สวีเดนยังเสนอการถ่ายทอดเทคโนโลยี ซึ่งจะทำให้ไทยไม่เพียงได้เครื่องบิน แต่ยังสามารถต่อยอดอุตสาหกรรมการบินภายในประเทศในอนาคต ในระดับภูมิภาคการซื้อกริเพน E ของไทยได้สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วอาเซียน ประเทศเพื่อนบ้านต่างจับตามองเพราะนี่คือการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยให้ทัดเทียมประเทศอื่นๆ เวียดนามมีเครื่องรบจากรัสเซีย มาเลเซียมีฝูงบินผสม และอินโดนีเซียก็กำลังหาทางเลือกใหม่ การที่ไทยได้กริเพน E ทำให้ดุลอำนาจเปลี่ยนแปลงทันที สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือไทยมีประสบการณ์การใช้กริเพน ซี ดีอยู่แล้วทำให้การเปลี่ยนไปใช้รุ่น E ง่ายและเร็วขึ้นไม่ต้องลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ทั้งหมด เพราะสามารถอัปเกรดจากของเดิมได้ นี่คือข้อได้เปรียบที่หลายประเทศไม่มี กริเพน E ยังออกแบบมาให้รองรับการอัปเกรดในอนาคตด้วยซอฟต์แวร์แบบเปิด ต่างจากเครื่องบินบางรุ่นที่ถูกจำกัดด้วยระบบเฉพาะ การอัปเกรดจะทำได้ง่ายเมื่อมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งทำให้การลงทุนในวันนี้ไม่ล้าสมัยในอีก สิบ ปีข้างหน้า เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งกริเพน E อาจเล็กกว่า ซู สามสิบ หรือ เจ สิบ ของจีนแต่ด้วยเรดาร์ที่เหนือกว่าระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และขีปนาวุธมีทีออร์ที่ยิงได้ไกลมันจึงได้เปรียบในสนามรบจริง หากเทียบกับ เอฟ สามสิบห้า กริเพนอาจไม่มีคุณสมบัติพรางตัวขั้นสูงเท่า แต่กลับชนะในด้านความคุ้มค่าความยืดหยุ่นและความน่าเชื่อถือ ดังนั้นคำถามว่ากริเพน E คุ้มค่าหรือไม่สำหรับไทยคำตอบคือคุ้มค่าอย่างยิ่งนี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่มันคือสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานของไทยในภูมิภาค มันผสมผสานความเร็ว ความคล่องตัวอาวุธทันสมัยและราคาที่เข้าถึงได้ในแบบที่หาไม่ได้ง่ายๆ กริเพน E จึงไม่เพียงเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ แต่ยังสะท้อนให้เห็นว่าไทยกำลังคิดไกลถึงอนาคต รู้จักใช้จ่ายอย่างคุ้มค่า และพร้อมจะยืนหยัดในเวทีโลก มันคือการเปลี่ยนเกมที่แท้จริงสำหรับกองทัพอากาศไทย และเป็นสัญญาณที่ประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจต่างต้องจับตา แล้วคุณล่ะคิดว่ากริเพน E คือทางเลือกที่ถูกต้องสำหรับไทยหรือไม่ คุณมองว่ามันจะเปลี่ยนดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไรบ้าง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ผมอยากฟังความคิดเห็นของทุกคนและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและรอติดตามรีวิวเจาะลึกครั้งต่อไปที่นี่บนช่อง Thailand Auto Review